สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับผมเรดมูนและหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าคืนนี้คริสตี้ต้องตายหนังเรื่องนี้ออกฉายในปี2014เมื่อหญิงสาวไม่ได้กลับบ้านและต้องอยู่คนเดียวในวันขอบคุณพระเจ้าแต่ทว่าวันที่เหมือนจะเป็นความสุขของใครหลายคนกลับเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสยองเมื่อกลุ่มลัทธิประหลาด ออกไลาลาและหวังเจ้าชีวิตของเธอเพื่อเป็นการล้างแค้นที่พวกมันมีต่อพระเจ้าและหาใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่เปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้ววันนี้คลิกลิงกใต้คลิปหรือคลิกไปที่สยาม ks.com ในป่าแห่งหนึ่งมีศพหญิงสาวถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในข่าวได้รายงานว่า เธอเป็นนักศึกษาอายุ21ปีและหายตัวไปหลังกลับจากบ้านเพื่อนตัดมาที่จัสตินนักศึกษาภาควิชาเคมีนังเอกของเรื่องและแอรอนแฟนหนุ่มของเธอทั้งสองกำลังคุยกันถึงเรื่องจะกลับบ้านในวันขอบคุณพระเจ้าที่กำลังจะมาถึงจะดูเหมือนนักเอกจะไม่กลับครับเพราะตั๋วเครื่องบินในช่วงนี้มีราคาที่สูงมากแอรอนที่เห็นว่านักเอกมีรูมเมทอีกคนที่อยู่เป็นเพื่อน และไม่กลับบ้านเหมือนกันเขาจึงขอตัวกลับในวันนั้นในขณะที่แอรอนกำลังจะกลับเธอได้อ้อนวอนขอให้เขาอยู่ต่ออีกคืนแล้วค่อยกลับพรุ่งนี้แต่แอรอนก็ปฏิเสธไปเพราะครอบครัวกำลังรอเขาอยู่และก่อนที่เขาจะกลับแอรอนเดลเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมาพร้อมกับขอให้หนางเอกบอกรักและทั้งครูก็ล่ำลากันนางเอกเธอเป็นคนที่ขยันและเรียนเก่งมากๆครับเวลาว่าง เธอจะไปทํางานพาร์ทไทม์เพื่อหาเงินตลอดในตอนค่าหลังจากที่นางเอกเอาผ้าไปซักเธอที่กลับไปที่ห้องและจะพบว่านิโครูเมทของเธอกําลังเตรียมตัวจะกลับบ้านและนิโคก็ได้ชวนนางเอกกลับด้วยโดยเธอจะเป็นคนหาตัวเครื่องบินให้หนางเอกก็ปฏิเสธไปและบอกว่าเธออยู่คนเดียวได้รูเมทคนนั้นจึงขอโทษก่อนจะกุญแจรถทิ้งไว้เช้าวันขอบคุณพระเจ้า ทุกคนในมาหาลัยต่างพากันกลับบ้านไปหาครอบครัวจนหมดนางเอกที่เห็นว่าไม่มีใครอยู่เธอก็จะออกไปวิ่งเล่นและว่ายน้ำพอถ,ถึงตอนคำ่ำแม่ของเธอก็จะโทรมาและถามถึงรูมดคนนั้นด้วยความที่นางเอกกลัวแม่จะเป็นห่วงเธอก็จะโกหกไปว่าเพื่อนของเธอออกไปซื้อของข้างนอกเดี๋ยวก็กลับมาหลังจากที่วางสายไปนางเอกที่รู้สึกเบือ่อเธอจึงคิดว่าจะไปหาอะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อ พอมาถึงด้านล่างเธอที่ถามยามที่เฝ้าประตูทางเข้าหอว่าจะอ,าอะไรไหมก่อนที่เขาจะฝากเธอซื้อของกินให้เธอได้ขับรถออกมาถึงประตูทางเข้าออกยามที่เฝ้าอยู่หน้าประตูก็จะบอกให้หนาง,งเอกรีบกลับมาภายในหนึ่งชั่วโมงเพราะเขาจะปิดประตูไว้เมื่อถึงร้านสะดวกซื้อในขณะที่เธอกำลังเลือกของอยู่นั้นจู่ๆก,ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาทักและบอกว่าฉันชอบรถของเธอ ทำไมเธอน่ารักจังนางเอกจึงรีบเดินไปจ่ายเงินแต่หญิงคนนั้นก็เดินตามเธอพนักงานในร้านที่เห็นว่าเธอไม่ได้ซื้ออะไรจึงไล่ออกจากร้านแต่หญิงคนนั้นก็ได้ถามราคาแว่นที่เธอหยิบมาและใส่อยู่ก่อนจะขอต่อราคานางเอกเห็นสองคนนี้กำลังจะทะเลาะกันเธอจึงบอกว่าเดี๋ยวฉันจ่ายให้เองแต่หญิงคนนั้นก็ปฏิเสธและบอกว่าฉันไม่อยากได้อะไรจากเธอ เธอหมือนไม่เข้าใจอะไรคริสตี้ก่อนจะจ่ายเงินพร้อมกับเดินออกไปจากร้านหลังจากที่นางเอกจ่ายเงินเสร็จแล้วเธอเดินออกมาก็จะพบว่าหญิงคนนั้นยังอยู่ที่นี่พร้อมกับเบิ้ลรถใส่เธอก่อนจะขับออกไปนางเอกก็เริ่มรู้สึกกลัวและงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทางที่เธอกําลังกลับจูๆ่ๆเธอก็ต้องเบรกรถกะทันหันเพราะมีรถคันหนึ่งจอดขวางทางอยู่ พอเธอสังเกตดูจึงพบว่าเป็นรถของหญิงคนนั้นด้วยความกลัวเธอจึงรีบพักออกและแซงไปพอกลับมาถึงฝนก็เริ่มตกนางเอกจึงรีบวิ่งเข้าไปในหอพร้อมกับแจ้งยามว่ามีกลุ่มคนอยู่ข้างนอกนั้นพวกเขาดูแปลกๆแ,และพยายามทําให้เธอกลัวยามก็ได้บอกว่าอาจจะเป็นพวกขี้เบื่อในวันขอบคุณพระเจ้าคุณไม่ต้องกลัวยังไงก็มีพวกเราดูแลอยู่ ก่อนที่นางเอกจะเดินขึ้นไปที่ห้องเธอได้โทรหาแอรอนและเล่าเรื่องราวให้เขาฟังว่ารูมเมทดของเธอกลับไปแล้วทําให้แอรอนเป็นห่วงเธอมากเขาจึงบอกเธอว่าเดี๋ยวจะกลับไปอยู่เป็นเพื่อนแต่นางเอกก็ปฏิเสธไปต่อมานางเอกที่เผลอหลับก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นเธอได้ยินเสียงเหมือนกําลังมีใครเรียกอยู่จึงเดินลงไปดูแต่ก็ไม่พบอะไรจู่ๆก็มีเสียงดังมาจากห้อง เธอจึงรีบวิ่งกลับไปและได้พบว่ามีคลิปหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังถูกฆ่าเปิดทิ้งไว้ในโนต้ตบุ๊กแต่นางเอกก็ไม่ทันได้ดูพราน็ตได้หลุดไปก่อนเธอจึงไปส่องหน้าตา่างและเห็นยามที่เดินสำรวจรอบๆหอพักนางเอกจึงตะโกนเรียกแต่ด้วยฝนที่ตกหนักมากเลยทำให้เขาไม่ได้ยินเธอจึงลองเชื่อมต่อน,น็ตอีกครั้งแต่แล้วบนหน้าจอนโนต้ตบุ๊กของเธอก็มีตัวอักษรขึ้นมาเต็มไปหมดและพอนางเอกหันกลับไป จู่ๆหญิงคนนั้นก็ได้เข้ามาในห้องเธอและพูดว่าฉันชอบห้องเธอนะแฟนก็ดูหล่อเธอมีพร้อมทุกอย่างนางเอกเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งออกไปจากห้องพอมาถึงทางออกเธอกลับพบว่าประตูได้ถูกล็อกไว้นางเอกจึงวิ่งกลับแต่แล้วชายปริศนาที่สวมหน้ากากก็ได้โผล่มาทําให้เธอต้องวิ่งกลับไปหลบตรงเคาน์เตอร์ในขณะที่นางเองกกำลังจะใช้โทรศัพท์ไฟก็ดับลง ยามที่เดินออกไปก็ได้กลับมาจู่ๆชายปริศนาอีกคนที่อยู่ข้างนอกก็ได้เอาไม้เบสบอลฟาดใส่เขาจนเสียชีวิตทําให้เธอตกใจมากในขณะที่นังเอกกําลังจะวิ่งหนีเธอได้ถูกหญิงคนนั้นจับกระชากใส่ผนังและพูดว่าคริสตี้การล่าได้เริ่มขึ้นแล้วก่อนจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายและบอกให้เธอวิ่งไปหาพระเจ้านังเอกจึงรีบวิ่งหนีไปก่อนจะพบกับชายปิศนาอีกคนที่ดักรออยู่ นางเอกที่ไม่มีทางหนีเธอได้เปิดดูห้องแต่ละห้องเพื่อจะเข้าไปหลบจนพบห้องหนึ่งที่ไม่ได้ล็อกจึงรีบเข้าไปในห้องนั้นและล็อกประตูไว้กลุ่มฆาตรกรที่ตามมาก็ได้เอาค้อนทุบป,ประตูห้องจนเกือบจะพังทําให้เธอต้องหนีออกทางหน้าต่างและวิ่งเข้าไปหลบในโรงอาหารพวกมันที่ตามมาได้ใช้มีดกรีดโต๊ะจนเกิดเสียงดังขึ้นเพื่อหวังจะให้เธอกลัวแต่นางเอกก็จะเคาะหมอเพื่อหลอกล่อรกลุ่มฆาตกรส่วนเธอได้วิ่งหนีไปอีกทาง พอมาถึงที่ลานจอดรถนางเอกได้เจอข้ากับรถของยามที่จอดอยู่เธอจึงเปิดดูในรถและได้พบว่ายามที่อยู่หน้าประตูได้เสียชีวิตแล้วนางเอกจึงค้นหากุญแจเพื่อจะขับรถคันนี้หนีไปแต่เธอก็ไม่เจอครับก่อนจะวิ่งออกไปจากลานจอดรถและเจอตู้โทรศัพท์ที่อยู่ข้างนอกในขณะที่เธอกําลังจะใช้กลุ่มฆาตรกรก็ได้โผล่มานางเอกจึงรีบวิ่งไปจนถึงบ้านของสกอตผู้ดูแลมหาลัยแห่งนี้ สกอตท,ที่เห็นเธออยู่ในอาการตกใจและหวาดกลัวเขาจึงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกที่เข้ามาก็รีบบอกให้เขาล็อกประตูและเช็กดูโทรศัพท์บ้านแต่มันก็ใช้งานไม่ได้ครับเธอจึงเล่าให้เขาฟังว่ามีกลุ่มคนอยู่ข้างนอกประมาณ4ี่คนพวกมันได้ฆ่ายามทั้งหมดแล้วก่อนที่นางเอกจะถามหามือถือสกอตจึงบอกให้เธอใจเย็นเขาเดินเข้าไปในห้องและกลับออกมาพร้อมกับปืนลูกซองและบอกนางเอกว่าตำรวจ มาที่นี่ไม่ทันแน่เขาได้ประจุกระสุนปืนก่อนจะเดินออกไปข้างนอกแต่ด้วยหมอกที่หนามากทําให้สกอตต์มองไม่เห็นอะไรเขาได้ยิงขู่พวกมันไปหนึ่งนัดพร้อมกับไล่ให้ออกไปจากมหาลัยแห่งนี้จู่ๆกลุ่มฆาตก,กรก็ได้ผิวปากขึ้นทําให้มาของเขาเห่าและวิ่งออกไปจากบ้านสกอตต์พยายามเรียกมันกลับมาแต่แล้วมาของเขาที่เห่าก็ได้เงียบลงทําให้เขาต้องรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้านสกอตต์ได้บอกให้นางเอก เอากุญแจรถที่อยู่บนโต๊ะมาพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่นางเอกจึงรีบไปหยิบและเธอก็จะพบกับมือถือของเขาก่อนจะรีบโทรหาตำรวจสกอตท,ที่กำลังส่องหน้าต่างดูเขาได้เห็นว่าพวกมันกำลังวิ่งอยู่ข้างนอกจึงเปิดประตูออกไปเพื่อหวังจะยิงแต่แล้วฆาตรกรอีกคนที่อยู่หน้าประตูก็จะจับตัวเข้าไปนางเอกที่เห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจวิ่งออกมาและเธอก็จะพบว่า สกอตได้ถูกวกมันจับแขวนคอแล้วเธอจึงรีบวิ่งหนีจู่ๆก็มีสายโทรเข้ามาและบอกกับเธอว่าเป็นคอเซ็นเตอร์ของตำรวจนางเอกจึงรีบแจ้งไปว่ามีกลุ่มฆาตรกรกำลังไล่ล่าเธอพวกมันได้ขายามกับคนดูแลที่นี่แล้วและฉันกำลังจะไปหลบที่ห้องสมุดทันทีที่นางเอกมาถึงคอเซ็นเตอร์ก็ได้แจ้งกลับมาว่าให้รอสักครู่กำลังส่งตำรวจไปแต่แล้วสายนั้นก็ได้พูดขึ้นว่า คริสตี้เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าเบอร์ผู้ดูแลถูกแปะไว้ทั่วมหาลัยและนั่นก็คือเสียงของหญิงคนนั้นครับก่อนจะมีคลิปส่งเข้ามานางเอกจึงที่เปิดดูและจะพบว่าคลิปนั้นเป็นคลิปของเธอที่พวกมันตามถ่ายมาตั้งแต่ร้านสะดวกซื้อก่อนที่สัญญาณมือถือจะถูกตัดไปขณะนั้นพวกฆาตรกรที่ตามมากำลังจะเข้ามาข้างในนางเอกจึงรีบวิ่งไปหลบที่อื่นและตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ทันทีที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นฆาตรกรได้วิ่งไปตามเสียงนั้นเธอจึงวิ่งออกจากห้องสมุดและขึ้นไปอีกชั้นแต่แล้วชั้นที่เธอขึ้นมาเป็นดาดฟ้าครับทาให้เธอหนีต่อไปไม่ได้ฆาตรกรที่ตามมาก็ได้ล้อมเธอไว้ก่อนที่มันจะหยิบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปนางเอกที่หวาดกลัวก็จะถามว่าพวกคุณทําแบบนี้ทําไมฆาตรกรคนหนึ่งได้หยิบเอามีดขึ้นมาและเดินเข้าไปหาเธอด้วยความที่ไม่มีทางเลือก นางเอกที่ตัดสินใจโดดลงไปข้างล่างแต่เธอก็โชคดีครับเพราะจุดที่เธอโดดมีต้นไม้และกิ่งไม้รองรับทำให้นางเอกไม่ค่อยเป็นอะไรตัดมาที่ด้านของแอรอนที่รู้ว่าแฟนของเขาอยู่คนเดียวด้วยความเป็นห่วงเขาจึงขับรถกลับมาหาเธอและพอมาถึงเขาได้เห็นคนวิ่งผ่านหน้ารถไปและคิดว่าคงจะเป็นแฟนเขาแน่แน่แอรอนจึงลงจากรถและรีบวิ่งตามไปก่อนที่เขาจะบอกให้เธอหยุด แต่แล้วพอหญิงคนนั้นหันกลับมาแอรอนก็ได้พบว่าเธอคนนี้ไม่ใช่แฟนของเขาครับนางเอกที่วิ่งมาเห็นพอดีเธอจึงบอกให้เขามาหาและรีบไปจากทีน่นี่แอรอนได้ยินก็รู้สึกงงกับเหตุการณ์และในขณะที่เขากํำลังเดินไปหาเธอฆาตกรที่หลบอยู่ก็เดาวมีดแทงเขาจนเสียชีวิตทําให้นางเอกรู้สึกเสียใจและแคนพวกมันมากก่อนจะวิ่งหนีไปที่รถของแอรอนฆาตกรที่ตามมาได้เกาะรถของเธอ นางเอกจึงตัดสินใจขับรถชนกำแพงจนฆาตรกรเสียชีวิตเธอจึงหยิบเอากระเป๋าของแอรอนและรีบวิ่งหนีเข้าไปหลบที่สระว่ายน้ำต่อมานางเอกได้หยิบเอาเครื่องอัดเสียงที่อยู่ในกระเป๋าของแอรอนออกมาเปิดฟังก่อนจะร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจในขณะนั้นเธอได้เห็นว่ากลุ่มฆาตรกรกำลังเข้ามาข้างในนางเอกจึงตัดสินใจค่อยๆคานลงไปในสระเพื่อหลบพวกมันฆาตรกรที่เดินเข้าไปในห้อง มันไม่ได้เจอนางเอกจึงรีบกลับออกมานางเอกจึงรีบขึ้นมาและไปหลบที่หลังเก้าอี้ริมสระและในขณะที่เดินผ่านสระฆาตกรก็ได้สังเกตเห็นว่าตรงพื้นมีรอยน้ําที่ยังเปียกอยู่และแล้วในขณะที่มันกําลังส่องดูในสระนางเอกได้ย่องเข้าไปข้างหลังแล้วกุญแจที่กําใส่มือชกไปที่หน้าของมันและผลักลงไปในน้ําและล็อกคอฆาตกรจนขาดใจตายต่อมานางเอกได้เดินไปที่ล็อกเกอร์เก็บของ เธอหยิบประตูปูขึ้นมาแล้วผ่านรอบไม้เบสบอลก่อนจะเข้าไปหลบในห้องอาบน้ําฆาตกรอีกคนที่เดินผ่านมันได้เหลือไปเห็นเพื่อนของมันที่นอนเสียชีวิตขณะนั้นก็มีเสียงดังมาจากห้องแต่งตัวฆาตกรจึงเดินไปที่นั่นและมันก็สังเกตเห็นว่าที่พื้นเต็มไปด้วยรอยเทา้าจึงเดินตามรอยนั้นไปจนถึงที่ห้องอาบน้ําที่มีผ้าม่านปิดไว้ฆาตกรได้ไล่เปิดม่านแต่ละห้อง จนมาถึงห้องที่มีเสียงคนกำลังร้องไห้มันจึงหยิบมีดขึ้นมาแต่แล้วพอเปิดออกฆาตรกรก็ได้พบว่าไม่มีคนอยู่ในห้องนี้และเสียงนั้นก็ดังมาจากเครื่องอัดเสียงนางเอกที่หลบอยู่อีกห้องก็เดนไม้เบสบอลที่พันตะป,ปูฟาดใส่หัวของฆาตรกรจนมาเสียชีวิตเธอได้เปิดหน้ากากของมันออกมาเพื่อดูหน้าก่อนจะหยิบเอาโทรศัพท์ของมันขึ้นมาและเห็นข้อความที่ส่งมาว่าคริสตีโดนฆ่าหรือยัง นางเอกจึงสวมรอยเป็นฆาตรกรคนนั้นและตอบกลับไปว่าฆ่าแล้วเธอได้เข้าไปในเว็บไซต์หนึ่งในโทรศัพท์และได้พบว่าเว็บนั้นมีคลิปและรูปผู้หญิงที่ถูกพวกมันฆ่าอยู่เต็มไปหมดและกลุ่มที่ออกไล่ล่านางเอกก็คือกลุ่มที่ไม่เชื่อในพระเจ้าครับคริสตี้คือหญิงสาวบริสุทธิ์ที่เป็นเหมือนตัวแทนของพระเจ้าถ้าหาฆ่าหญิงพวกนี้ได้ก็เท่ากับว่าเป็นการฆ่าพระเจ้าต่อมานางเอกได้เปิดดูตู้เก็บของ ได้เจอเข้ากับสารเคมีก่อนจะนํามันมาผสมกันหลังจากทําเสร็จแล้วเธอได้เอาเสื้อคลุมและหน้ากากของฆาตรกรขึ้นมาใส่นางเอกเดินตรงไปหารถที่จอดอยู่ก่อนจะเอาสารเคมีสาดเข้าไปในรถหญิงฆาตรกรจึงรีบออกมาและพูดขึ้นว่านี่มันอะไรกันก่อนที่นางเอกจะตอบกลับไปวันนี้คือผลลัพธ์ที่แกคงคาดไม่ถึงตอนนี้แกไม่เหลืออะไรแล้วทําให้หญิงฆาตรกรคนนั้นแค้นเธอมาก มันจึงหยิบมีดขึ้นมาและกำลังจะเดินเข้าไปหาเธอแต่นางเอกก็ได้สารเคมีอีกขวดสาดใส่หญิงคนนั้นจนเกิดไฟลุกไหมหลังจากที่หญิงคนนั้นเสียชีวิตนางเอกได้ถ่ายรูปและอัปโหลดลงในเว็บนั้นพร้อมกับบอกว่าการไล่ล่าได้จบลงแล้วพวกเขาได้แพ้แล้วต่อมาตำรวจได้สอบปากคำนางเอกทำให้พวกเขาสามารถสืบคดีจากโทรศัพท์เครื่องนั้นและนำไปสู่การจับกลุ่มคนในลทัทินี้ได้อีกหลายคน ก่อนจบนางเอกได้พูดขึ้นว่าจัสตินได้ตายไปแล้วและชื่อของฉันก็คือคริสตีหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDB ไป5.9คะแนนและ42%จากเว็บเมะเขือเนาอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกันครับ